วันนี้ผมจะเล่าเรื่องมีดกรีดยางนะครับ มีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งครับที่คนใหม่คนไม่เป็นเลย หรือกรีดยางไม่เป็นเลย จะทำไม่ให้กินแก่นนะครับ หมายความว่าไม่ให้มีดนี่สลับเข้าไปที่แก่นยางนะครับ ให้มันอยู่ในที่ของมันที่ความเหมาะสม จะทำให้น้ำยางเนี่ยไหลออกแบบเต็มประสิทธิภาพ เรารับมีดไม่ได้นะครับ จะทำอย่างไรมันก็ไม่ได้นะครับผม ยังไงก็มีดก็สลับเหมือนเดิมนะครับ เจ้าของสวนก็ไม่อยากให้เรากรีด เพราะว่าเสียต้นยางนะครับ วิธีการนะครับเราต้องรับมีดให้ได้ก่อน วิธีการรับมีดก็รับเหมือนคนเขาทำทั่วๆไปนะครับ แต่มีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คนใหม่ๆก็น่าฟัง น่าเอาไปลองทำดูนะครับผม นี่จากประสบการณ์ด้วยและก็ถามจากคนที่เขาที่มีความชำนาญด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเกรงหรือว่าไปบังคับมีดอะไรให้มาก ไม่ต้องไปบังคับอะไรเลยนะครับผม แค่เรารับมีดให้มันคมคมคม แล้วก็สุดท้ายคิดว่าจบแล้วในการรับก็อย่าลืมตบด้านนะครับ ตบ ตบด้านที่มันเข้าไปแก่น หรือว่าตบด้านที่มันอยู่เสียดสีกับต้นยางนะ ให้ตบด้านนั้นนะครับ ตบมีดด้านในวันเถอะ ตบให้หมดเลยนะครับ ให้เหลือไว้นิดหนึ่ง เหลือไว้ปลายนิดหนึ่งนะครับ ข้างบนตบให้คมมีดอยู่ตรงกลางนะครับ ทีนี้เวลาเรากรีดเราตั้งมีดก็ไม่มีปัญหาทีนี้นะครับ ตบให้เกือบหมดนั่นแหละ ถ้าคนใหม่เนี่ยตบให้เกือบหมด หมายความว่าเอาหินรับจนกว่าคมมีดจะอยู่ตรงกลางนะครับ คมมีดอยู่ตรงกลาง ไม่ให้เหลือเข้าข้างใน ไม่ให้เหลือออกข้างนอก ให้อยู่ตรงกลางนะครับ เหมือนกับพระเรานี่แหละ เฉพาะด้านข้างนะครับ ด้านที่ติดกับต้นไม้นะครับ ด้านที่ติดกับต้นยาง ด้านในนะ เอาเฉพาะด้านนั้นนะครับ ลองทำจนชำนาญนะครับ มันจะง่ายและก็กรีดง่ายด้วย และก็คนใหม่ก็ไม่กินแก่นวันเถอะนะครับ เจ้าของสวนหรือว่าเฒ่าแก่นี่เขาจะไม่ตำหนิเรา และเราก็ได้น้ำยางด้วยนะครับ อย่างอื่นก็ไปแก้ไขนะครับ ที่ปลายมีดกรีดยางนะแต่ว่าผมบอกเทคนิคในการที่ไม่ให้กินแก่นนะครับ ตบด้านในอ่ะนะครับ เรื่องเทคนิคการกรีดยางไม่ให้กินแก่นก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ทรงพลเรื่องเล่า กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ